สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ nink makeup precious นะคะ วันนี้นิ้งจะมาทำลอนผมง่ายๆที่ทำกับที่บ้านได้นะคะ แล้วก็ผมไม่เสีย แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองในการแบบต้องแบบไดร์แบบไปไดร์ที่ร้านอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ถ้าแบบใครที่แบบมีเวลานิ้งก็แนะนำนะคะ ก็คือนิ้งจริงๆก็คือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ได้เนาะแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิ้งนิ้งจะชอบทำก่อนนอนนะคะ แล้วตื่นเช้ามาก็ค่อยถอด แต่ว่านิ้งจะเป็นคนที่แบบ คล้ายๆกับหลับขี้เซาอ่ะ ไม่ค่อยเจ็บอ่ะ นิ้งไม่ทราบว่ามีใครเจ็บหรือเปล่านะ แต่ว่านิ้งก็นอนเลย แล้วก็หลับตื่นมาก็มันก็จะได้แบบโลที่สวยนะคะ วันนี้ ก็ยังไม่ได้นอน <laughs> แต่ว่าจะมาสาธิตให้ก่อน เพราะว่าบางท่านซื้อไปแล้วก็ยังใช้ไม่ถูกอ่ะ ใช้ไม่เป็นใช่ปะ นิ้งก็ รูปร่างหน้าตานะคะ มันจะมาเป็นแบบนี้ใช่ปะ มันมีจะมีทั้งหมดสามขนาดนะ สามไซส์ ก็คือไซส์ใหญ่ตรงเนี้ยจะใหญ่ โลตรงเนี้ยจะใหญ่ ม้วนออกมาลอนก็จะใหญ่ แล้วก็ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็ก อันนี้เป็นขนาดกลางนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมีเป็น แบบเนี้ย เหมือนคล้ายๆกับหวี แล้วก็เป็นตัวที่ล็อกเส้นผมของเราให้อยู่นะคะ ก็วิธีง่ายๆ จับผมออกมาช่อหนึ่ง นิ้งไม่ได้มีวิธีอะไรมากเลยนะ แบบ จับออกมาช่อหนึ่งให้แบบให้ได้ประมาณแบบ หนานิดนึงประมาณนี้ให้มันอยู่ หรือว่าจับตามช่อที่เราต้องการที่จะโรแบบให้มันแบบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำดูตรงเส้นผมตรงนี้นะคะ เห็นนะ ตรงที่เป็นแนวกลางที่มันจะมีคล้ายๆหวีซ้อนกันอันเล็กๆ อย่างลูดลงมา อย่างนี้ ม้วนขึ้น ม้วนเส้นผมขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆบิด เนี่ย แล้วต่อไปก็จับแค่ตรงสองข้างอย่างนี้ บิดขึ้น เราต้องการที่จะให้โลมันมากขนาดไหน เป็นไปตามแนวได้นะคะ ถ้าเราจะให้มันอยู่อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ม้วน แต่ถ้าเราจะให้มันแบบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ทำไปตามนี้ แล้วก็เราก็ม้วนขึ้น แบบนี้ แล้วมันก็จะอยู่ตัว เสร็จแล้วก็หาช่อต่อไป นะคะ อันนี้นิ้งทำไว้ก่อนแล้ว เพราะว่านิ้งอยากจะแบบ เดี๋ยวถอดให้ดูว่ามันจะประมาณไหน อันนี้ แต่อันนี้ทำไว้ไม่นานนะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้รอนประมาณไหน เพราะฉะนั้นหนึ่งคืนอะตอนที่นิ้งเคยถ่ายรูปตอนที่นิ้งเพิ่งได้มาลองเล่นอะอันนั้นอะ ทำไปทั้งคืนแล้วก็ อยู่ทั้งวัน ก็แทบไม่ได้ฉีดสเปรย์เลย คือถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่แบบผมลื่นจริงๆอะ แนะนำมาให้ฉีดสเปรย์ด้วยแบบล็อกไว้เพื่อไม่ให้ผมมันคายนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นรอนมาอย่างนี้ เห็นปะ จับไปก็คือผมนิ้งไม่ได้หนามากนะคะ ก็ประมาณ นิ้งจะใช้อันกลางมันจะมีอยู่แปดอัน นิ้งก็ใช้หนึ่งเซตแปดอัน ปะ หนึ่งสองสามสี่ แปดอัน แล้วก็ถ้าอย่าง ถ้าสมมุติว่าเราใช้สองข้างหมดแล้ว แล้วเหลือข้างหลังอย่างเงี้ย ก็เป็นนอนเสร็จตื่นมาตอนเช้าก็ทำข้างหลังก็ได้ค่ะ แบบนี้ ลูดลงมา แล้วก็ค่อยๆม้วนขึ้นไปอย่างนี้ นิ้งไม่ค่อยมีเวลาเลยอะ แต่ว่าอยากทำรีวิวอะไรตั้งเยอะเนี่ย อย่างนี้นะคะ ก็อันสุดท้าย อันนี้ใช้หมดเลยได้ มันอาจจะเป็นอย่างนี้บ้าง ก็ <laughs> แล้วแต่ม้วนใหม่ ก็เออ ถ้าอันนี้คือเป็นการม้วนเข้าใช่ปะคะ ถ้าใครอยากจะม้วนออกอย่างเงี้ย เราก็กลับกันได้นะ เราก็คือเอาผมออกมาแล้วก็ม้วน ก็คือเป็นการเหมือนสลับฝั่งกันอะไรอย่างเงี้ย แต่นิ้งจะชอบแบบม้วนเข้ามากกว่า ทำ ทำเสร็จแล้วอะมาแบบมาโพสให้นิ้งดูบ้างนะว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไง แบบนิ้งว่าหลายคนต้องทำสวยกว่านิ้งแน่แหละ นิ้งก็ทำแบบอย่างนี้ อันนี้คือ อันนี้คือที่ถอดออกมาแล้วใช่ไหม มาดูกัน ถอดก็คือม้วนออกมาปกติ อันนี้จะเป็นรอนแบบประมาณนี้ เห็นปะ ก็ค่อยๆสาง มันก็จะได้แบบเป็นรอนแบบ แล้วก็บิดนี่เขานิดนึงให้มันแบบ ให้มันไปตามทรงนะคะ แสงมันมองเห็นไหม เพราะว่าผมนิ้งค่อนข้างที่จะดำ นี่ แล้วก็ม้วน คือถ้ามันจะให้เป็นรอนที่นานกว่านี้ นิ้งแนะนำว่าหนึ่งคืนนะกำลังดี หรือไม่ก็แบบ อย่างเงี้ยมันเห็นไหมอ่ะ รอนค่อนข้างที่จะใหญ่ เห็นเปล่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบแป๊บเดียวนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างที่นิ้งบอก ไม่เกิน ถ้าก็เราก็แบบค่อยๆแบบจับตอนตอนที่เราถอดออกมาค่ะ ก็ค่อยๆม้วนให้มันเป็นทรงตามที่เราหมุนไว้ตะกี้ แล้วเราก็ฉีดสเปรย์เซตปกตินะคะ ก็ถ้าคนที่จะทำยากนิดนึงก็จะเป็นประมาณว่าผมลื่น ลื่นมาก อย่างเพื่อนนิ้งบางคนก็คือแบบลื่นมาก แล้วก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยติดนะคะ ก็ต้องใช้แบบอาจจะจับเป็นช่อเล็กแล้วก็ม้วนให้ถี่ขึ้น แล้วก็ไม่ก็ฉีดสเปรย์ให้มันล็อกตัวอย่างเงี้ย เพราะถ้าผมลื่นจริงๆอาจจะต้องหรือไม่ก็ลำบากนิดนึง แต่นิ้งเป็นคนที่แบบผมปกติไง ค่อนข้างที่จะแบบถ้าถ้าสระวันเว้นวันนี่ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนผมมันง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแบบอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มันอยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็ฉีดสเปรย์นิดหน่อยอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะ นิ้งว่าแบบมีคนที่ชอบหลายคนนะที่แบบซื้อไปใช่ปะ แล้วก็ลองทำดูได้ผลราคาของดีราคาถูกมีอยู่ในโลกนะ โอเค ไปลองเล่นเดินดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย